ครับพอดี <laughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้
วันนี้ก็อยู่ในช่อง Bananaanddino
ผมกำลังเล่นเปียโนอยู่
แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในด่าน ไอ ดี ของเอ่อพอดีนะครับ ไอ ดี ที่ชื่อว่าพอดีนะครับ
ไปที่
รหัสรหัสก็ผมจำไม่ได้นะครับ ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวคนเอาไปใช้นะครับ
เดี๋ยวโดนแฮกถ้าเกิดบอกเดี๋ยวโดนแฮก
เอาละครับ วันนี้พวกเราได้มาที่ด่านซูเปอร์แมนชั่นสตูดิโอโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สตูดิโอสิเออมันเป็นมันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งเสียใจไปเลย ฉันขึ้นภาพให้แล้วนะ ถ้าผู้ชมอยากไปเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีบ้านสวยๆอย่างผมผมนะครับ
บ้านนี้นะเนี่ยนั่น
เป็นไงบ้างครับอิจฉาไหมไม่อิจฉาว้ายฉันรวยกว่านี้ใช่แล้วล่ะ
เติม
เรามาอยู่กันใน ไอ ดี ของพอดีนะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ไอตัวไอตัวที่มันรวยๆนะครับ
มาเตะบอลกันทุกคนมาเตะบอลกัน
เอ้ยมาเตะบอลกันเหรอ mdmeedee
บนอะชั้นบน
มาเกะ เอาล่ะฉันเดี๋ยวฉันจะไปเตะบอลนะ เดี๋ยวฉันขึ้นไปชั้นบนก่อน ฉันขึ้นทางลงรถอ่ะ mdmeedee
แต่ฉันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่
พูดพูดดังเสียงดังๆหน่อยท่านผู้ชมเขาไม่ได้ยิน
ก็ไม่ได้อยู่ไกลดื้อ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 
ตื้อดื้อเด็ดแล้ว
นี่
จะให้ทำยังไงเนี่ย
หนึ่งต่อศูนย์แล้วพี่มีเป็นสีแดง
ไหนขอดูหน่อยพี่มีดีเล่นเปียโนอยู่ที่ไหน
บอกว่าเตะบอลอยู่
ก็แล้วเตะบอลอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
ข้างบนน่ะ
ข้างบน
ดูดิดูหน้าจอพี่มีดี
ไม่เห็น <laughs> ดูสิอ๋ออยู่ข้างบนนั่นเองเหรอ มาแช่สปาไหมล่ะ บ้านฉันหรูไหมล่ะ จะอยู่ฝ่ายไหน
นี่อยู่สีแดง
เอ้ยไม่ ประตูของขาน้อยนะแก
ไปต่อเยอะเยอะเยอะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ด่านนี้นะครับ สามารถเล่นฟุตบอลได้นะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมกดซื้อไปนะครับ ด่านนี้มันจะมีอาชีพการค้านะครับ
ฟุตบอลเตะ
เป็นอาชีพที่แบบขายทองขายเงินนะครับแล้วก็ขายเพชรนะครับ
เตะ เตะเตะเตะ
ก็จะแล้วก็แล้วก็จะไปต้องไปเก็บตังค์นะครับ
เข้าเข้าไหมโอ้
ว้าเข้าไม่ทำไมได้ทำแบบนี้ทำไมได้ถึง so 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 god สักขนาดนี้ ไม่ฉันฉันคือ god ฟุตบอลฉันแกไม่ใช่ god ฟุตบอลในเดือนนี้หรอก
นี่แน่
เดือนนี้แหละฉันจะเป็น god ฟุตบอลแต่ฉันก็จะมีตังค์มหาศาลในเดือนนี้เฮ้ยเย้ยหยุดเดี๋ยวนี้
ยา
อาชีพขายทองของฉันต้องซื้อฟุตต้องเก่งฟุตบอลด้วยงั้นขายทองไม่ได้แน่นี่แน่นี่แน่
นี่
นักขายทองนี่แน่
ลากนี่แหละลาก
<laughs> โกงโกงเอาเลย <laughs> ว้าย
แล้วเขาจะเตะเข้า
ตายเลย โอ้เพื่อนเอ้ย เอ้ยเจ้าหัวทีวีบ้าเอ้ยฉันเป็นหัวคอมรู้หรือเปล่า
เอาทัดกันด้วย ขึ้นมาสู้กันไวเพชร
มีเพื่อนโทรมีเพื่อนที่อยากจะกดนะครับ นี่อาชีพของพวกเราก็คือการขายเงินนะครับ แล้วก็ขายทองทองเหลืองทองแดงกันนะครับ ทองเงินทองแดงครับ แล้วก็เพชรนี่จะสังเกตว่าจะมีตังค์ด้วยนะครับ มีเหรียญเหรียญใช่ เอาล่ะ ต้องรอเวลานะครับ
ขึ้นมาสิพอดี
เฮ้ยเหมือนผมสามารถซื้อคันนี้ได้นะครับ นี่ ผมมีอันนี้นะครับ แล้วก็มีห้องเก็บอนุอาวุธนะครับ ฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้แหละ mdmeedee เจอ mdmeedee แกไม่รอดแน่ เฮ้ยต้องหาอาวุธนี่เอา Black Moon Sword เลย อยากโกงมากใช่ไหม
อะไร
อยากโกงใช่ไหม นี่เจอนี่ไปหน่อยฉันมีอาวุธปืนเพียบเลยน่ะ เพราะฉันเล่นด่านนี้มากว่าสามปีไม่เคยมีใครฆ่าฉันได้เพราะฉันมี Black Moon แต่ฉันไม่เอาเปรียบผู้อื่นละสิเป็นไงผม
ขึ้นมาดิ
<coughs> คนดีไหมครับ
กาดยิงนะจ้า
<coughs> เว้ยเดี๋ยวส่งสัญญาณให้นะปังเห็นอะไรดำๆหรือเปล่านั่นปืนพกของฉันนั่นน่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหยทำไมไม่เห็น ฉันน่ะสุดยอดจะตาย
พอดีขึ้นมาชั้นบอลน่ะพอดีขึ้นไปชั้นบอลดิ
โอเคชั้นบอลใช่ไหม ได้เลย นั่นเนี่ยชั้นบอลก็ยังอยู่ข้างบนนั้นนะครับเอาเราไปดวลกันที่ชั้นบอลเราไปดวลกันที่ชั้นบอลนะครับ พวกเราต้องไปดวลกันที่ชั้นบอลไม่งั้นจะไม่สนุกนะครับไปกันไปกัน
เฮ้ย
<laughs> ควงสวัสดควงสวัสดนี่แน่ฆ่ามันได้สักทีนะครับท่านผู้ชม
อยู่ตีว่า
เดี๋ยวผมจะไปรับมันนะครับ
ไม่ไปไปย่าเจ้า
ไม่มีทางเดี๋ยวฉันจะเตรียมตัว เว้ยเหมือนมีใครฆ่าฉันอะ นี่เนี่ยปืน
ทีไม่ทันตั้งตัว
ไม่ทันตั้งตัวสินนะ คงจะไม่ค่อยตั้งตัวแต่ฉันอะใช้ใช้ใช้ดาบดาบเขี้ยวเลยนะเนี่ยดู Black Moon เลยนะดาบนี้ชื่อว่าดาบดาบ Black Moon นะครับราคามันแพงมากเลยนะครับเดี๋ยวต้องหาอาวุธอะไรเพิ่มเพิ่มเติมเติมแล้วนะครับ หาอะไรเติมเติมดี shotgun ดีกว่าอะ shotgun มา shotgun บ้าง เทพ
พอดีไม่เหลือแน่ครั้งนี้
แทนปืนพกดีกว่าปืนพกไม่ได้ช่วยอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ ผมจะปิดประตูบ้านไว้นะครับให้มันเข้ามากัน <laughs> เอาล่ะบ้านของแกอยู่ตรงไหนหรือเปล่า mdmeedee บ้านแกอยู่ตรงไหนดิ
เจอฉันแน่นาย เอิ่มหาบ้านพอดี เจอบ้านพอดี
ไหน
เอ้า
เฮ้ย
เปิด
ใคร
เปิด
โอเคได้ <laughs> รอเลยนะ โอ๊ยมันคิดกุ้ง อยากเอา shotgun ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวใช้ปืนอะไร
ใช้ shotgun ยังไงล่ะอันนี้เป็นสงครามปืนนะห้ามใช้ดาบนะโอ้ยขี้โกง
ปืนวิ่งไม่ดีมันไม่ขึ้น จะให้สู้ยังไง
อ่าก็ได้ แป๊บนึงนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะขอไปเตรียมอาวุธก่อน ผมขอเวลาแบบ โอ้ยบอกว่าไม่เอาไปดูอาวุธโอ้ย
ใช้อะไรยิงกัน เฮ้ย
เปิดได้ไหมล่ะ โอ้ย สู้กันแบบนี้เลยนี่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 นะ
เอาโกง
เอาไม่ได้โกงมันเกี่ยวกับฝีมือ
สวัสดีใช้ดาบ
เอาก็ใช้ดาบไงก็ปืนมันชัดไม่ได้ก็พี่มีที่ใช้ปืนอ่ะจะให้ทำเลยเนี่ยลูกซองครับท่านผู้ชม
ได้ใช้ดาบ
ได้หลายนัดมากเลยครับ มันดังปังปังปังเลยนะครับปืนเนี่ย โอเคใครเล่น Messenger นะ เอาล่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะไปป่วนเมืองกันนะ mdmeedee ไม่ต้องสู้กันแล้วนะ
เดี๋ยวจะจะจะอยู่
เอาล่ะพวกเราจะไปกับรถบัมเบิลบีสุดเท่นะคะ แต่เป็นสีแดงเฮ้ย เอาล่ะ mdmeedee พวกเราไปป่วนพวกคนกันดีกว่าไปโอ้อวดความรวยจ๋าของพวกเรากัน เฮ้ยเพื่อน นี่มัน mdmeedee นี่นะหวัดดี ไปกันไปกัน พวกเราจะไปโอ้อวดความเก่งกาจของพวกเราให้ประชาชนได้รับรู้และโอ้ยรถพังเลยเฮ้ยเป็นพวกแกคนเดียวเหรอ เฮ้ยอยากหาเรื่องกับคนซ่าได้ไง
อะไร มาสิ
เปาะเปาะปืนไหลไม่ได้ เดี๋ยวแล้ว
หนีเหรอได้เลย
เหนื่อยหนีแล้วไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วโหมันเก่งกาจกันไปนะครับท่านผู้ชมมันเก่งมากเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วมันก็รวยกับผมด้วยเฮ้ยไม่ใช่ผมรวยกว่าหรือเปล่า
ใช่พี่มีรถสปอร์ตนะ
ก็ก็นายรวยกว่าเราอะแต่ว่าเราก็แต่นายก็มีอาวุธครบเหมือนเราโอ้ย ตกสะพานเลยท่านผู้ชมครับ ฉันต้องหนีไปที่ไหนอะจำได้ว่านายมีอพาร์ตเมนต์อยู่นี่นาทำไมนายไม่วับมาอพาร์ตเมนต์น่ะฉันอยู่แถวๆอพาร์ตเมนต์ซะด้วย <laughs> โอ้ย เฮ้ยมีรถจิ๊บเช่ารถจิ๊บมาไหมครับท่านผู้ชมด่านนี้สามารถเช่า
อพาร์ตเมนต์เนี่ย เจอกันนะ
ว้ายว้ายรีบหนีแล้วรีบหนีแล้ว ตามมาไม่ทันแน่ใช่จริงด้วยมันมีรถ ตามไม่ทันล็อก
พี่มีดีขึ้นอพาร์ตเมนต์ไปหาอะไรทำดีกว่าสบายกว่าเยอะเลย
ใช่จริงด้วยไปหาอะไรทำ
อยู่บนอพาร์ตเมนต์แล้วเย้ พี่วีซื้อไม่นานแล้วอพาร์ตเมนต์
เดี๋ยว อันนี้ด่ะโอเคอันนี้ของเรานะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะเข้าบ้านดีกว่า
เราไปอพาร์ตเมนต์อันไหนสิ ว่าอัปเกรดเสร็จยังเหมือนจะเสร็จหมดแล้วแฮะ
โอเคนะครับผมก็ได้มาถึงตรงนี้สักทีนะครับจอดไม่เป็นระเบียบเลย
แล้ว
<laughs> ก็ความซ่าของเรามันโหดเหี้ยม
อ้าวโอ้ พอดีเจอกันจุดเกิดหรือบ้านเกิด
เอ้าบ้านเกิดอะไร
ที่จะไปเอารถสปอร์ตแล้วก็มาสู้กับพอดี
กลับ ไม่เอา
เจอกันแน่
อ่ะมาซื้อได้ไหมเนี่ย
เจอกัน
ยังซื้อไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้
พอดีไปเจอกันตรงนั้นนี่ตรงบ้านพอดีอ่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวจะเตรียมอาวุธดาบเลยนะเอ้าแบ็กมูนเราก็เตรียมแล้วนี่นะเออ เดี๋ยวใช้คราวนี้ใช้ดาบนะห้ามใช้อะไรนะ เอาล่ะเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจอดรถดีๆดีกว่า จอดรถให้เยี่ยม
พอแล้วพี่วี
ๆนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ตลกมากเลยนะครับ จบคลิปยัง
ยังต้องสู้กันจ้ะ
โอเคนี่คือรอบชิงแชมป์นะครับถ้าใครชนะเอาไปเลยนะครับ ชนะไปเลยนะครับแล้วก็จะตัดจบนะครับท่านผู้ชม ไม่นานอะไรมากนะครับเว้ยมาแล้วคู่ศัตรูอดีตของเรา ไอ้ไหนลงมาดิดิ มา มาดิมาเร็วๆมาเร็วๆ
มาสิ มาสิมาสิมาสิ
อย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืนต้องใช้ดาบควงสว่างต่างหาก เฮ้ยใช้ดาบควงสว่าง ดาบคงสว่างเฮ้ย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  นายชนะแล้วแหละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง mdmeedee แล้วก็ Bananaanddino ด้วย บ๊ายบาย